เอาละสวัสดีครับผมคุณอยู่กับผม PYCSRJ ครับ และนี่คือ Assassin'sCreed Unity นั่นเองไปกันต่อเลยนะครับผม เราได้รู้ข่าวคราวแล้วว่าใครเป็นคนจ้างช่างเงินทำอาวุธในการสังหารพ่อบุญธรรมเรานะฮะ เราจะไปล่ามันเราจะไม่ยอมให้การตายครั้งนี้สูญเปล่า เราจะรู้ว่ามันจะฆ่าพ่อเราไปทำไมนะครับ พ่อเราเป็น อ่ายังไงพาราดอนนักฆ่าหรือเป็น assassin นะครับที่ช่วยโลกมานานฮะ ซึ่งแน่นอนว่าไอ้ตัวที่มันฆ่าพ่อเรานี่มันเขาว่ามันไม่ได้อยู่ที่เทมพลานะ มันน่าจะอยู่ที่ไหนสักแห่งนะครับ เอาละ แกบังอาจมากที่มาฆ่าพ่อฉันนะเราจะตามล่าแคสุดขอบฟ้า เหมือนที่จอห์นวิกตามล่าคนที่ฆ่าหมาเขานั่นเองนะ น่าจะไม่ยอมไม่ดังขาด ได้เงินมาเจ็ดร้อยห้าสิบนะฮะโอเค รวมเงินไปต่อเติมบ้านค่าเรื่องหาอะไรหาหมดแล้วนั่น ไม่ไม่ไม่รู้มันมันเฮ้ยมีกล่องทองไอ้เหี้ยกูกูต้องไป กล่องทองนะฮะเราจะได้ชุดมาใหม่นั่นเองถอยไปอย่าขวาง ผมไปเก็บกล่องทองแป๊บนะเดี๋ยวผมจะไปเริ่ม quest ที่หลังสัตว์ห่วงห่วงกล่องทองอีกนะครับมันไม่มันก็ไม่ได้เจอบ่อยนั่นเอง คุณในคุณอยู่ในพื้นที่ที่เตือนที่เตือนภัยแล้วไงอะ ใครมาทำอะไรกูได้วะนี่คือพระราชวังแวร์ซายหรือเปล่า ไม่น่าใช่ ฉันวิ่งทะลุออกมาเฉยๆแล้ว นะไม่เห็นมีทหารคนไหนมาจับฉันได้เลย โอเคเอาละโอ้โหกำลังนัวเลยนะเนี่ยพวกอีกคู่นี้กำลังนัวเลยเนี่ย แหม่กำวันแสกๆนะฮะพ่อคุณ โอเคไป นาทีอ่า ไอ้พวกเวนี่แม่งใส่มันจะโดนกูฆ่าแล้วมั้ง ติม ติม โอเคเพื่อนดูเฉยๆแล้วก็ตามไปอย่างเงียบๆซะ เราเข้าปะ อ่านั่นแหละเยี่ยม ทำดีมากหนุ่ม <laughs> ได้กล่องทองใช้ได้ได้ชุดใหม่อีกแล้ว เย้ ดูซิเราได้ชุดเราได้ชุดอะไรเอ่ย ได้เงินหนึ่งพันอ่ะ แค่เนี้ย ได้เงินแค่พันเดียวเนี่ยไอ้เหี้ยกล่องทอง เว้ยนะแล้ว quest หลักกูอยู่ไหนเนี่ย quest หลักของกูอยู่ไหนเอ่ย กูหาก่อนนะครับผมตาผมไม่ค่อยดี <laughs> ผม แต่ผมเองก็ยังไม่แก่นะ เออ quest หลักของฉันมันอยู่ไหนวะ ไล่ดูก่อน นี่นี่อ๋ออยู่นี่อยู่นี่เจอละเจอละ โอเคอะไรเนี่ย ลาอันเลอักเบสโอเคเราจะ fast travel ไปกันเลยเย้ เอาละครับผมนะ ถือว่าเราไปด้วยความรวดเร็วนะฮะไม่ต้องให้มันเสียเวลา ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม เอาละนะ เราจะจัดการมัน แต่แน่นอนฮะ เราต้องโดดลงไปก่อนเลยนะครับคุณมีคะแนนการซิงค์ที่ยังไม่ได้ใช้นะฮะไปที่เมนูปรับแต่งตัว ตัวไอตัวละครเพื่อใช้สิ่งนี้ ไหนดูซิเฮ้ย สังหารอาชญากรพวกแกบังอาจปล้นชาวบ้านกันเหรอฮะ ฉันมาช่วยแล้วน่ะ ไม่ต้องเกรงใจฉันนะ ให้ความคืบหน้าไปดูเพื่อ ไปดูทักษะได้มีห้านะครับ อะไรเนี่ย โอ้โหแม่งสิบแม่งต้องการสิบว่ะ อ๋อนี่ระเบิดพิษลักลอบ นี่คืออะไรเนี่ย ความสามารถในการ แบ่งปันไตอินทรีย์ให้กับพันธมิตรกูกูไม่มีพันธมิตรด้วย ใจเย็นฮะด้านสุขภาพนะครับอะไรเนี่ย ความสามารถในการรักษาผู้เล่นให้ใกล้เคียงความเสียหายมากที่สุดนะ เมื่อติดตั้งแล้วให้กดแทรกเพื่อรักษาอ๋อฟื้นฟูแบบกลุ่มไม่จำเป็น อ๋อนี่ทักษะนะครับการใช้ดาบ สำเร็จระดับห้าเอาไว้ก่อนทีหลังแล้วกัน ฉันจะเก็บระดับเอ่อ ว่าผมอยากจะเก็บไอ้ตัว ไอ้นี่นะเฮ้ยอันนี้ไม่ต้องว่ะเรามันไม่ต้องมาพังตัวเยอะนะครับ เนี่ยจริงๆผมจะได้อันนี้มากเลย จากการโจมตีระยะไกลโอเค เอาไว้ก่อนแล้วกัน เอาเราไปกันเลยนะครับ เป้าหมายอยู่ข้างบนนั่นนะ สวยนะฮะเห็นชัดเจนนะไม่ต้องไปลึกลับอะไรมาก ผมเห็นคนนี้มันไม่ได้ผมไม่ต้องฆ่าว่ะ นี่ นี่ตัดหัวทิ้ง แค่นั้นแหละ อย่าเก่าฉันแล้วกันนะฉันไม่ค่อยชอบนะเป็นนักเลงหัวไม้หรือว่าเป็นหัวอะไรฉันก็ไม่สน เกิดมาเพื่อฆ่าเว้ยกูเป็นอาโนกูเกิดมาเพื่อฆ่าอย่างเดียว ฮึบ โอเค ลาฮันเลอัสเบรดโอเคจัดการเลย ราเฟนิเย่นะฮะรา รา ราเฟนิเย่โอเค
All right, Lafreniere.
เอาละราเฟนิเย่แกซ่อนตัวอยู่ที่ไหนชื่อก็อ่านยากนะ
Where are you hiding?
ไปลุยเลยเราอะ ฮะเราจะเข้าไปฉะเลยนะเราจะไม่เสียเวลา มาไอ้อิ่มครับโอ้โหไม่มีหมูหันด้วยเวยอายุก่อนว่ะกำลังหิวเลยเนี่ย เป็นแอสเป็นแอสซินก็ต้องกินข้าวนะฮะสวัสดีเพื่อนสบายดีกันไหม สบายดีกันไหม ใช้ในตานะฮะในการสอดส่อง แล้วไงฮะฉันไม่สนละ
That is a distressingly large number of guns.
โอเค มาฮะ
Lafreniere must be planning something big.
เยอะเยอะแล้วยังไงฮะมาออกมาให้หมดเลย มาดิ ปุ๊บให้เปิดกูเปิดก่อนเลยมา อยากเกิดก็ เปิดมาปุ๊บเสย มาดิวิ่งไปไหนล่ะวิ่งไปไหนมาดิ ออกมา เอ้ยลบลบไม่โดน ปุ๊บ เสยมาดิ ไอ้พวกง่อยบล็อกแล้วก็แพรี่กลับไปเสยคาง ลวงไป ไหนวะไอ้เหี้ยแม่งมันอยู่ไหนวะ เฮ้ยเรามี Phantom เหรอเฮ้ย เอาไอ้เชี่ยแม่งไม่โดนไอ้สัตว์เอ้ยลบ ไม่โดนกูหรอก เอ้า เอ้าแล้วกูเป็นอะไรตายอ่ะจะบอกว่ากูโดนยิง มันคงไม่ใช่แหละมั้ง ไม่เห็นเมื่อกี้ขอโทษอะไรวะผม ผมตายได้ยังไงวะเมื่อกี้วะ ไอ้หอกเอ้ยกูเปิดเกมมากูว่าตายโชว์เลยนะ ยอมปะ นี่คือเหรียญอะไรเนี่ย นี่คือ มันคือเหรียญอะไรวะ หาศัตรูด้วยปืนพกกูกูไม่ไม่มีปืนพกกูมีแต่ปืน sniper rifle ว่ะดิ โอเคผมมีไอ้นี่ Berserk นะฮะ ล่ำเลย ทีบ เอามา ทุบ ทุบให้หนึ่งที ไป เสยค้าง บล็อกแทงหน้า ทุบหัวตี ลบอุ้ยไม่โดนเว้ย ไม่โดนฉันหรอกไม่โดนฉันหรอก โอ้ยเฮียไอ้ ไอ้เฮียนี่แม่งไอ้เฮียนี่แม่งต้องเจอกู นี่ไงลุกขึ้นมานี่ ลุกขึ้นมานี่ลุกขึ้นมานี่ โอเคสวย มาแล้ว จิ้มคอไปหนึ่งที หาศัตรูด้วยทุกอย่างที่มี ตบและจิ้ม ไหนวะ ปาดคอไปหนึ่งทีมาดิ ไปไหนแล้วเสยคางตีหน้าไปหนึ่งทีมาดิล่วง ที่มันเยอะจังวะ เอ๊ะฉันมาแล้วปุ๊บ ปุ๊บ เสยมาดิ มาดิ เอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยมันโดนด้วย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่าเฮ้ยบล็อกมาดิครับบล็อกดิมาดิ เฮ้ย เสยคืน ตีหน้าเสยคางเตะ เอา เอาพาท้ายกระแทกหน้าไปทีนึง หัวจุกนะฮะ โอเคเอาของ ส่งของที่ส่งของส่งของที่มีค่ามาให้หมดนะ อะไรอะ มองอะไร มองอะไร จิ้มไปหนึ่งทีร่วง แหมเกมนี้ผมเดือดสุดเลย มาดิ มาแล้วน่ะ ปาดคอไปนิ่มๆนะครับ โอเคสวย นอนอยู่เฉยๆ โอเคขอเก็บโอเคขอเก็บของได้ไหม ตายตายให้หมดพวกมึงอะ นั่นเผื่อเผื่อมันอาจจะมีไบบี้แพนทอมหรือว่า Berserk นะฮะ เราเราแบบเราเราแบบต้องการใช้งานมาก เอระเบิดเชอรี่เต็มไม่ได้ใช้ระเบิดเชอรี่ เอาไว้ทำหาอะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้ว่ากูฆ่ามันอะ เดี๋ยวมันจะมาเป็นปฏิปักษ์กับผมฮะ ทุบก่อนได้เปรียบมาดิ มาดิ มา นี่ไงจะทำอะไรเล่าเสยให้ล่วงนะครับหมดหมดแล้วเหรอนะ ไล่หวดขนาดนี้ละ โอเคตัดทิ้ง นี่อันนี้คืออะไรวะ สังหารสังหาศัตรูด้วยปืนพก ไม่มีปืนพกนะฮะ มีแต่ปืน sniper rifle โอเค อันนี้คือเนี่ยโอเคนี่คือน่าเป็นแผนที่มานะ โอ้ยมีหนังสือเลยว่ะ เราไม่ว่าเขาจะวางแผนอะไรมันคงใหญ่มากเลยทีเดียว
Whatever he's planning, it's big. And now I know where to find you,
แต่ตอนนี้เราข้าเองก็รู้แล้วว่า
Grandmaster.
ว่าจะไปหาเจ้าได้ที่ไหนท่านผู้นำ เหรอวะมันคือผู้นำเหรอวะ
It hardly seems safe just to leave these lying around.
ไม่ ปลอดภัยแน่ ถ้าขืนทิ้งสิ่งนี้เราไว้ เหรอนี่ไง ไป โอ้โห โอ้โหเผาเลย ยังโหดเฮ้ย พวกไว้นี่กำลังงงเลยพระเจ้าช่วยช่วยด้วยไฟไหม้ ทำไปแล้ว
The powder stores, they're going to blow! No, of course it can't be that easy, can it?
มีปืน ระวังตัว มันคงไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก หายเอ้า งานไฟแล้ว เอาอะไรนะ ไอ้ assassin ไอ้เหี้ยเอ้ยพังปุ๊บวิ่งหนีเอง เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอเควิ่งผ่านปะ สวย โอเค วิ่งผ่านไปสวย เยี่ยมไป ปึ๊บ เราไงต่อ โอเคโอ้ เฮ้ยเอ้ยเหยียบตาย อ๋อ โอเค เราทำนี้ใช่ไหม
Maybe I should have thought this through.
ว้าวช่วยด้วยว้าวว้าวว้าว ทำ ทำเป็น assassin นะเว้ย ไอ้ไอ้ไอ้หนุ่มปีนแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยว เดี๋ยวตายเห็นไหมเลือดลดแล้วน่ะเลือดอาโนปีนไปดิ เอ้าไอ้เหี้ยอาโนมึงเป็นเหี้ยของมึงอีกอะ บางครั้งอาโนมันก็ไม่ค่อยชอบตามคำไอ้ตามคำสั่งนะผมก็ไม่เข้าใจมันมันเป็นเหี้ยอะไรของมันก็ไม่รู้ ทางทางทางขวาดิอาโน ทางขวาอาโน ไอ้เหี้ยนี่มันเป็นเหี้ยของมันกูเริ่มงุนงิดกับแม่งอย่างเงี้ย โอเค เยี่ยม
Up, up is good.
โอเค ตรงนี้ บางครั้งมันก็มันก็มันก็ไม่ชอบทำตามคำสั่งนะผมก็ไม่เข้าใจว่ามันเป็นเหี้ยอะไรนะ เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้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 ยสั่งปีนมันแบบไม่ปีน ตายห่าไหนไม่ตายห่าไหนวะปีนไป ไปเออ มา เออปล่อยแม่งระเบิดในกางเกงไปหมดเลย ไปขึ้นไปตรงอาโน ถ้าเกิดแกไม่อยากตายแล้วก็นะ ทำตามที่ฉันบอกซะ ขึ้นไป หันหลัง หันห ข้างหลังแล้วก็ปีนไปเลยอาโน เป็นแอสเป็น assassin ที่น่าฟังยากจังวะฮะ โอเคปีนี่นะ อ่ะปีนยังไงต่อก็ขอ โอเคฮิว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  ถ้าบางคนมีของฮิว โอเค อาโนลงมา ลงมาก่อนเลย โอเคเกาะละ ปีนขึ้นไปอาโนปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไปสวยเอาละยอดเยี่ยม ไปซะ เออออกมาได้สักทีเยอะเกือบตายว่ามึง แล้วพวกว่ากูว่ามึงทำตามที่กูสั่งเท่โคตรเฟี้ยวฉากนี้ นี่เป็นไงล่ะ เกือบตายห่วงแล้วไหมล่ะ
Hide in plain sight.
หลบซ่อนเหนือสายตาผู้คนใช่ไหมล่ะ
Right.
โคตรแจ่ม นะทำดีมากเพื่อน แม้บางครั้งมึงจะไม่ทำตามที่กูสั่งก็ตามนะไอ้หอก ไป เดี๋ยวเราจะไปลุย quest ต่อไปกันเลยนะครับ เพื่อเพื่อแบบไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ โอเคไปอย่างเงียบๆยิ้ม ไม่ทันวะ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  โอเค ฮิวฮิวฮิว เดี๋ยวขอเก็บของก่อนนะฮะเราต้องการหายานั่นเอง เกิดตาอินซีมึงเรียกว่า Eagle Vision เท่กว่าเยอะ ล้วงของศัตรูนะครับ โอเคขโมยของให้หมดเลย ไปเนี่ย อะไรที่ศัตรูมีก็จะเป็นของเรานั่นเอง เอาละสวย ฉันจะไปไงต่อเนี่ยครับ quest ต่อไปเนี่ย อยู่ตรงไหนวะ เยี่ยมแม่งแล้วแม่งแบบโอ้โหอะไรโคตรเยอะเลยเนี่ย ฟาทิเวลได้ด้วยเว้ยไอ้บ้านไอ้บ้านที่ไอ้บ้านที่เราไปปลูกไว้นะครับ เฮ้ยฉันอยู่ตรงไหนเนี่ยฮะพวกนายช่วยบอกฉันทีสิ สัตว์เล่นมาหา quest ไม่เจอ มันนี่อ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่โอเค fast fast travel ใกล้ไหมวะมี fast travel แบบ ก็คงจะต้องวิ่งกันแหละครับผมนะ fast travel ไม่ได้คงต้องวิ่งนั่นแหละนะ สวัสดีครับ ปาดคอทิ้ง พวกนี้น่าจะเป็นเขตของพวกมันนะฮะ นี่ไงเยี่ยวตัวอย่างเท่ ยังหารอาชญากรจัดไป นี่เฉือนคอไปทีนึงล่วงไปเลยนะครับ คุณได้เสร็จสิ้นห้าจากยี่สิบเจ็ดกิจกรรมฝูงชนอะไรอะ บ่นอะไรอ้วน บ่นอะไรอะ มึงเป็นอะไรอะเป็นอะไรอะโหล่วงไปดิอย่าเก๋า โอเคมาถึงสักที ไปคุณอยู่ในบริคุณอยู่ในบริเวณสัญสัญญาเตือนภัย ไม่เห็นไม่เห็นมีใครเตือนกูเลย นะ กู กูต่อให้ยกมาทั้งแบบแม่งก็สู้กูไม่ได้หรอกเราว่ากูเก่ง ไอ้เหี้ยกูติดเก่งซะแล้วโอเคไป โดดไปฮะ เอาอะไรนะ เราได้ไปพังเพบ้านมันแล้วเราได้ไปพังเพที่ของมันแล้วนะครับ ศาสดา ไอ้นี่มันน่าจะเป็นแนวผู้นำลัทธินะดูผมดูจากทรงแล้ว ก็วิชั่น โดดใช้โอ้โหแม่งเก่งจัด
You'll be reinforced before the Master arrives.
ข้าจะได้รับกำลัง เสริม
We'll post snipers on the roofs.
และเราจะรักษาการบน
The instructions are all here.
หลังคา แล้วคำแนะนำ ทั้งหมดนี่รับไปซะ
Get to it.
เอาเอาวางทิ้งไว้ อะไรวะเนี่ย อาหาร อ๋อ
Think we should go with them?
เราคิดว่าเราควรไป
The Master's elite bodyguards?
ไปอยู่ตรงไหน องค์
I think they can handle
องครัชย่อของของท่านผู้นำมัน คงรับมือได้เจ้าเราเจ้าเองน่าจะ
Suppose you're right.
พูด ถูกนะ
I'd better find myself a place to wait before the rest of them arrive.
ข้าควรจะหา สถานที่ซื้อไอ้เสียก่อนก่อนที่คนอื่นเขาจะมาน่ะ โอเคนะฮะสำหรับพื้นที่นะสังหารราเฟนิเย่นะทางเข้าสี่จุดซ่อนเลนห้าราคาเตือนภัยสี่องครักษ์สี่สิบสอง ตัดไปกูแม่งไม่รอช้ากูล่ำเลย โอเคโดด โดดลงมาไอ้เหี้ย ทำลายระฆังนะฮะ ตัดไป ตัดระฆังก่อนประมาณสักสี่อันนะครับ ตัดทิ้งไป เฮ้ยมันเกิดบ้านอะไรขึ้นวะ มา ผมมา ออก นี่ไงเอานี่ทุบทุบเข้าไป ตีทุบโอ้โหเหี้ยกลางคอแทบหัก เอาติดบั๊กอีก <laughs> มีติดบั๊กด้วย เอาไปเฉยๆก่อน จะขอค้นตัวแกหน่อยได้ไหมไม่ได้นะฮะ การการการออกสำรวจเป็นสิ่งสำคัญนะครับ โอเค เอาทิ้งทิ้งอ่าโอเคทำเป็นการทำลายระฆังไปนะครับผมเพื่อป้องกันมันไอ้นี่ด้วยนะมันสื่อสารกัน โอเค มาแล้วจ้าสังหารไป มามาดิ ปุ๊บหนีมาดิ โอเคแค่เปิดมา จะกดแค่เปิดมา มามาดิครับอะมาเยอะแล้วยังไง เยอะแล้วยังไงไม่ชนะมือพี่เลยนี้คำเดียว ไม่ต้องไปนี่แล้วไหนวะราคามันอยู่ไหนวะ อ๋ออ๋อนี่ไง บรรลุเป้าหมายมีโอกาสในการแทรกซึมนะครับอ้าวกล่องแดง โหเอาไว้ก่อนทีหลังเลยเพื่อน โอเคตัดระฆังทิ้งให้หมดนะฮะ เพื่อป้องกันมันจะเตือนพวกมันให้มาฆ่าเรานะครับ นี่คืออะไรอ๋อแผน
This shows exactly where Lafreniere will be every step of the way.
แล้ว นี่แสดงให้เห็นว่าราเฟเดอยู่ในตำแหน่งไหน บ้าง
It couldn't have made it easier if they'd tried.
ถ้าเกิด พวกมันพยายามมากขึ้นมันคงจะไม่ง่ายแน่ๆเลย แผนที่พร้อมรายละเอียดการรักษาความปลอดภัยที่เทมพลาจัดสำหรับการประชุม โอเคไม่เป็นไร
Got you now.
สำรวจก่อนนะฮะ โอเคตัดทิ้งเลย โอเคเยี่ยมนะครับ โอกาสในการช่วยเหลือ สวัสดีเพื่อนติม ล่วงไปเลยนะครับผม ดูสิอันนี้คืออะไรเนี่ย รอยเท้าของใครวะ เหรอวะ โอเค เอาละเราจะเราจะค่อยๆย่องไปแบบแบบ assassin นั่นเอง ติม ติมติมเข้ามา เออเออ เอ้ยยังไงล่ะโอเคเยี่ยมมากทุกคน
You came along at just the right time. I'll gather up the others. We'll hold position here.
อะไรวะเนี่ย
Cover your escape if you need it.
ปกป้องหลุม ฝังศพเหรอ เอาละฉันต้องการจะ รอในกอหญ้า ให้กูไปรอใครอ่ะ กูแม่งไม่รอแล้วกูแม่ง กูแม่งอยากฆ่าพวกมันทิ้งแล้วเนี่ย อ๋อไปรอในกอหญ้าเนี่ยเหรอ รอคอย
I love it when the target comes to me.
อ๋อแล้วข้าเองนี่ชอบเลยแล้วเป้าหมายที่มันมาฮะที่ว่ามันมาให้ข้าสังหารเองเนี่ย โอ้กูเก็บไปเกือบครึ่งแมปแล้วอะ อ๋อนี่ไงแม่งไอตัวแสบนะฮะที่ว่ามันสั่งฆ่าพ่อเรานั่นเอง ไอแก่เนี่ยเหรอตัวผู้ร้ายเลยนะครับ ผมบอกอ๋อไอ้นี่เป็นเทมพลาส่วนไอ้สองคนนั้นมันมันไม่ได้เป็นนะไอตัว ไอตัวซีเวกกับไอตัว ไอตัวราชาทูนี้นะครับไอ้นี่เป็นเทมพลาไอ้นี่เป็นเทมพลานะในการจ้างสังหารพ่อเรา
The truth is in peril, my brothers.
ความจริงมันน่ากลัวพี่น้องข้า
She is beset on all quarters.
นางถูกลุม เล้าในทุกเขต เจคอบบิน วางแผน บนตะแลงแกงและช่างโหดร้าย
Jacobins lay her on the rack, cruelly breaking her to their populist agenda.
ทำลายวาระประชานิยมของพวกเรา ผู้เผยแพร่พระวจนะเท็จในกลุ่มประชาชนให้คำมั่นสัญญาเสรีภาพไอ้สารเลว ภายใต้ระเบียบของพวกเราพี่น้องจอมปลอมจะได้เห็นเราละทิ้งนางและทุ่มพลังอย่างที่เราพยายามต่อสู้ โอเคสังหารช้าๆจิ้ม จิ้ม เดี๋ยวนี้เดี๋ยว ผมแม่งเยอะว่ะผมต้องขึ้นไปข้างบนก่อนนะฮะ รอบสังหารฮะ สังหารจากจุดซ่อนเร้นเหรอ สังหารพวกที่นี่ก่อน นี่นี่ไงเราล่วง
Moi, ces ennuis se régleront aussi bien sans moi.
ผมจะขึ้นไปข้างบนนะฮะ จากการตัวตัวที่อยู่ข้างบนดีกว่านะง่ายดิ สวัสดีเพื่อนตายไป ใช้อุปกรณ์ให้เป็นประโยชน์ ยิงไปที่หัวแจ๊ะหนึ่งทีล่วงนะฮะ ไอตัว sniper ตัวมันอยู่ไหนอ๋ออยู่ข้างบนนั่น ยอดเยี่ยม โอเคฉันมาแล้วนะ ไปเพื่อนไปฆ่ามันเต็มเข้าไป ตัวมันอยู่ไหนวะ โอ้มันอยู่นู่น กูมาแล้วไอ้หน้าเง่า กูมาแล้วทุบให้เปิดก่อนได้เปรียบไอ้สัตว์ตาย เป้าหมายเราอยู่นู่นนะโอ้โหแม่งมันเฝ้าระวัง คนเพียบเลยวะ โอเคยิงเข้าไปที่หัวเลยกัน แปะล่วง รอบสังหารนะฮะ จัดไป เราจะค่อยๆไปเงียบๆนะครับ เป็นแบบวิถี assassin นั่นเองไปอย่างช้าๆไม่รีบนะครับ จิ้มเข้าไปที่ท้องหนึ่งทีนิ่มๆเดี๋ยวผมจะใช้เป็นมีด berserk เนี่ยใน ในการยิงใส่มันแล้วก็ทำให้มันคลุ้มคลั่งนะครับมันก็จะได้ฆ่าพวกเดียวกันเอง เฮ้ยแม่งมันไปฝั่งนู้นแล้ววะ เฮียเราเฮ้ยเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเพิ่ง ไป
I trust the payment was received. Of course, my boy.
ไปไหนวะไหนวะมัน
You have done a great service to both France.
อยู่ไหนวะ นี่ไงเรามันต้องบ้าคลั่งแน่นอน เออเฮ้อมันบ้าคลั่งแล้วจริงด้วยเออเออ จง จงเข้าผู้นำของของไอ้พวกเจ้าซะกูหนีละโอ้โหยิงกูด้วยโดนด้วยเหรอ ตาย ตายแล้วนะฮะ ติ้มเข้าไป พวกนางโง่ ระเบิด ระเบิดควันเฮ้ยเฮ้ยโอ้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 เฮ้ย ปึ๊บ เฮ้ยระเบิดควันเฮ้ยปึ๊บโอ้ยกูโดนอะไรเยอะแยะอ้าฮะอ้าฮะเออเฮ้ยเอามา เฮ้ยเตะ หอกเฮ้ยมานี่เอามา อย่า อย่าบังอาจ มาดิครับ มึงอึดเหรอมึงอึดเหรอไอ้สัตว์ กูแม่งไม่รอช้าละตายซะ ไปเออเรา นี่ไงจิ้มไปหนึ่งที
Then rise, my brother,
ลุกขึ้นเถอะพี่น้องข้าเอ๋ยและยินดีต้อนรับ
and be welcome.
เฮ้ย
You don't trust the man, do you?
เจ้าคงไม่เชื่อ ใจผู้นำ
Mirabeau is a good man, an honest man.
เอ่อมีระบบเป็นคนดีเป็นคนซื่อสัตย์
Mirabeau is a self-aggrandizing drunk.
แล้วแล้วแน่นอนมันแค่ไอ้ ขี้เมาไม่ได้เรื่อง
Do not forget who is Grand Master here, Lafreniere.
อย่าลืมว่าเขาเป็นผู้นำที่นี่ราเฟนิเย่
Take this to Grandmaster de la Serre immediately.
จงนำไปให้ท่านผู้นำเดอราแซ ทันทีจงส่งมอบมันให้เขา
Deliver it to him in person.
จงส่งมันมอบให้เขาด้วยตัวเอง
Yes, Master.
รับนายท่าน
Master, we have a problem.
นาย นายท่านเรามีปัญหาแล้ว
Christoph has been feeding information to our enemies.
คริสตอฟกำลังให้ข้อมูลกับ
We must assume this location is compromised.
ศัตรูของเรา และเราคิดว่ากำลังถูก บุกรุก
We'll have to move up our timetable.
เราเองต้องเลือกกำหนดการ ของเรารวบรวมกำลัง
Gather the men.
คนแต่เรา
We strike Hotel de Beauvais tonight.
จะไปที่โรงแรม เดอโบเว่คืนนี้ ตายซะ นี่หอก โอเค หาเรียบร้อยนะฮะ ไปแล้วจ้า ใครจะฆ่ากันเชิญฆ่าไปก่อนเลย
He'll break something carrying on like that.
กระโดดฆ่า นี่ นี่ไงเราเอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ยเตะฆ่ามัน ทางของข้าแล้วเยี่ยม นี่ นี่ไงเราเง่าเง่าจัด โอเคไปหนีเถอะ หนีก็ดีกว่านะครับ ไม่อยู่แล้ว วิ่งแล้วจ้า คุณต้องหลบหนีออกจากพื้นที่คุณหนีแล้ว เดี๋ยว โอเคนะฮะ ศาสดาตายโหงไปแล้ว หยุดเดี๋ยวนี้ไอ้โจร นี่ไงคว้าตัวมับเลยนะครับ อ๋อ โอเค ได้ flashback กลับไปไหนอีกอะ
Initiate Bishop here. You're in good shape so far.
ผู้ เริ่มต้นคือบิชอปคุณยังอยู่ในสภาพที่
I'd like to give you a little boost.
ดีจนถึงตอน นี้
We've made a major breakthrough on our side.
เรา ได้ทำการพัฒนา
Through deep data analysis, we've discovered that the sage we're looking for was a Templar Grandmaster, the same man Arnaud was hunting.
ด้านสำคัญของเราจากการวิเคราะห์ ข้อมูลอย่างลึกซึ้ง เราได้พบว่ามีนักปราชญ์ที่เรา กำลังมองหาคือท่าน ผู้นำเทมพลาซึ่งเป็นชายคนเดียวที่อาโนกำลังตามล่า
It doesn't get much better than that.
อยู่
There, everything's been updated.
มันไม่ดีไปกว่านี้ ทุกอย่างได้รับการอัปเดตแล้ว
Use them wisely. We'll be in touch.
นะใช้ได้อย่างชาญฉลาดแน่นอนนะครับ skill โอ้คุณสามารถปลดล็อกได้ โอเคอาวุธ โอเคอาวุธระยะประชิด โอ้โหเพียบ นี่คือ อันนี้คืออะไรเนี่ย อ๋อ นี่ดาบ อันนี้คือหอก ยังไม่ค่อยว่ะเฮ้ย อาวุธโจมตีระยะไกลนะฮะ อุ้ย มีสิบอันแล้ว skill ลักลอบ กระโดด takedown จากด้านบนสองตัว เนอะสักครู่นะ skill ลักลอบอันนี้คืออะไรเนี่ย หางตัว โอเค เออ มันมีอะไรที่น่าใช้บ้างเอ่ย สามารถทนทานต่อการต่อสู้ได้นาน อันนี้แม่งอ่าไอ้นี่ก็น่าใช้นะ อะไรเนี่ย ความสามารถในการเก็บกู้สิ่งของซึ่ง ช่วยให้คุณและพันธมิตรของคุณสามารถเก็บกู้ได้ในบริเวณรอบๆ อันนี้แม่งมาใช้ไงวะ ไอ้เกี้ยงแค่สิบอัน เมื่อติดตั้งแล้วให้กดแทรกเพื่อดำเนินการเหรอ ไหนลองดิ เอ้า กูยังไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย ตัดภาพกูไปไหนเนี่ย ฮัลโหลเพื่อน กูต้องการจะลอง กูต้องการจะลอง skill ใหม่ อ้าว โอ้ย ตัด back อะ โอเค โคตรเจ๋ง อ๋อ มีการใช้ skill ได้แล้วเจ๋งว่าเจ๋งเจ๋งเออดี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  โอเคครับผมนะสำหรับ Assassin's Creed Unity นะครับ part นี้ก็ต้องขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะ ฝากกดไลค์กด Subscribe PYCSRJ ไว้ด้วยเดี๋ยว part ต่อไปเราจะมาลุยกันต่อนั่นเองนะครับ ผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมดูแลสุขภาพของท่านด้วยนะครับ ไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ